พลังที่ทำให้คุณรู้จักตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข หนึ่ง สำรวจตัวเองเพื่อรู้จักตัวตน ความหมายที่แท้จริงของการรู้จักตัวเองไม่ได้หมายถึงแค่การรู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่รวมถึงการเข้าใจความคิดความรู้สึกเป้าหมาย และแรงบันดาลใจ การสำรวจความคิดและความรู้สึก กระตุ้นให้ผู้ชมใช้เวลาทบทวนตัวเองสังเกตความรู้สึก และความคิดในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เข้าใจว่ามีอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความสุขหรือความทุกข์ สอง การฝึกสติและสมาธิเพื่อความสงบ การฝึกสมาธิแบบง่ายๆ เช่นการนั่งหายใจลึกๆ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง การฝึกสติ การสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวโดยไม่ตัดสิน ช่วยให้เรารู้จักความคิดและอารมณ์ของตนเองโดยไม่ถูกครอบงำ สามารถเป็นพื้นฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข สาม การพัฒนามุมมองที่เรียบง่ายและปล่อยวาง การไม่ยึดติดการปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียด หรือความไม่พอใจสอนให้เรามองเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆ และไม่คาดหวังในสิ่งที่เกินตัว การปรับมุมมองเพื่อความสุขที่แท้จริงมุมมองที่มุ่งเน้นไปที่การมองสิ่งดีในชีวิต และเห็นคุณค่าในความเรียบง่าย จะช่วยให้เราไม่เปรียบเทียบ และไม่ถูกความรู้สึกไม่ดีครอบงำ สี่ ใช้ชีวิตในปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันการฝึกอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่คิดถึงอดีต หรือกังวลกับอนาคต ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เช่นการตั้งใจฟังหรือสัมผัสกับสิ่งรอบตัวอย่างเต็มที่ การฝึกปล่อยวางการยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้และการปล่อยวางความผิดหวังจะช่วยให้จิตใจมีความสงบมากขึ้น ห้า บทสรุปและแรงบันดาลใจ การใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมีประโยชน์ ทำให้รู้จักตัวเองการเข้าใจตัวเอง และการมีความสงบสุข เป็นกระบวนการที่สามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และความสุขจากภายใน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางสู่ความสงบแห่งใจได้เช่นกัน